คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น อาจมีภาพเสียง หรือเนื้อหาไม่เหมาะสม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ไม่ควรรับชม
กราบสวัสดีทุกคนทุกท่านทุกที่ทุกวัยกันด้วยนะครับผมวันนี้เจอกันอีกแล้วในช่องก็มาดิน้องV1 นะครับ มา ที่เรามาในเกมหมาป่านะครับผมหมาป่าละวันหอนยาฮู มา ก่อนอื่นเลย อัตราการจ่ายประมาณนี้นะทุกคนเกมหมาป่านี่จะมีการซื้อ feature ทุกคนแต่ว่า feature เนี่ยจะได้เป็นตัวคูณที่แบบว่า ยอด bet เราอะจะได้ตัวคูณเท่าไหร่อะ ก็อัตราการจ่ายก็ประมาณนี้นะครับทุกคน มา ก็ไม่เป็นการเสียเวลาเราไปกันที่ bet 50กันเลย50หมุนจัดไป โอเค สวย เป็นมา นี่เรามีคูณนะ อ้าว scatter เข้าเราแล้วเนี่ย นี่เปิดคลิปได้ไม่นานก็เข้าเลยว่ะทุกคน คูณอีก10 4,600สวยๆ เนี่ยทุกคนเกมนี้ก็เมื่อเข้า scatter นะถ้าเป็นพระจันทร์สีฟ้าก็จะบวก1ให้กับรางวัลทั้งหมดพระจันทร์สีแดงก็ดูดซับ รางวัลทั้งหมดอ่ะแล้วก็ถ้าเกิดพระจันทร์สีทองก็จะ คูณ2ให้กับแต่ว่าแบบพวกตัวคูณทั้งหมดนะประมาณนี้นะเกมนี้ มีไหม มีอีกไหม วิเนี่ยทุกคน เนี่ย feature เนี่ยมันจะหมุนเรื่อยๆถ้าเกิดแบบว่าตัวคูณน่ะลงมานะเราก็จะได้หมุนเรื่อยๆอย่างเงี้ยเห็นป่ะตัวหมาป่า ลงมาแต่อยากได้พระจันทร์ถ้าเกิดเราได้พระจันทร์เราก็จะได้คูณขึ้นไปอีกแน่แต่พระจันทร์สีแดงจะรวมตัวคูณทั้งหมดนะ เนี่ยพวกนี้ก็จะมาบวกกันแล้วจะมารวมที่ตัวนี้ นี่คือพระจันทร์สีแดงเนี่ย ถ้าเกิดมีตัวคูณหยุดปุ๊บเราก็จะได้หมุนอีก ชาร์จอีกเนี่ยเห็นไหมทุกคนมันก็จะดึงเข้ามานะ เนี่ยดึงเข้ามาตัวนี้จะเป็นคูณ16นี่คือพระจันทร์สีแดงนะทุกคน แล้วก็มารวมกันบวกกับเบ็ด50กลายเป็น 1,550 บาทนะครับเกม กดเทอร์โบไปหน่อย70มีคูณไหม อุ้ยคูณ12 225คูณ12 2,700ครับดอกนี้ ไปกันต่อ นี่ scatter มาอีกแล้วทุกคนหมาป่ารอวันหอนนะ Werewolf รอวันหอน ลุ้นไปทุกคน bet 50คลิปนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับผมไม่แนะนำให้ทำตามแต่อย่างใดนะครับ มาทุกคนเหมือนเดิมเลย ผมอยากได้พระจันทร์สีฟ้า แดงมาแล้ว ตัวรวม สีแดงนี่แบบว่ารวมคูณทั้งหมดนะ รวมคูณทั้งหมดเนี่ย พอหยุดปุ๊บเราก็จะได้หมุนเพิ่มนะถ้ามีแบบว่าเนี่ยจะคูณหยุดเห็นปะแค่หยุดปุ๊บเนี่ยจะได้คูณเพิ่มเป็น3ถ้ามีหยุดอีกแล้วก็มันจะเอาพวกนี้มาบวกกันอีกแล้วรวมไปในพระจันทร์สีแดงนะ แต่หยุดอีกแล้วเห็นปะ เนี่ยทั้งหมดก็จะมารวมมาที่อันนี้นะเนี่ยพระจันทร์สีแดง อีกไหม50 บาทคูณกี่เท่าวะเนี่ย แต่ทุกคนถ้าเกิดเนี่ยมีหยุดเนี่ยแล้วก็ได้หมุนเรื่อยๆนะทุกคนถ้าเกิดจนกว่าจะเต็มกระดานอ่ะ ดูดิเนี่ยคูณ51นี่ไม่รวมพวกนี้อีกนะ ถ้าเกิดแบบว่าพระจันทร์เข้า3ดวงนี่โอ้โหบอกเลยว่าสุดจัด เนี่ยรวมทั้งหมดก็จะเป็นเท่าไหร่เนี่ย50คูณ73แต่ทั้งหมดต้องมารวมมันอีกนะในเกมนี้ ในตอนจบนะแต่ดูว่าเราจะจบวันที่เท่าไหร่ผมว่าดอกนี้แบบหวานเจี๊ยบแน่นอน คูณจะไป100 เท่าแล้วอะ99ไปแล้วอะ 5,000มีแน่อย่างต่ำอะผมบอกเลย เดี๋ยวเราจะมารวมทั้งหมดอีก125 เท่าทุกคนของ bet 50 บาทนะ scatter ของเกมนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะทุกคน ก็รวมเป็นเงินทั้งสิ้น 6,250 บาทนะครับ ประมาณนี้ทุกคน บอกเลยแม่งโคตรมัน หมาป่ารอวันหอน เฮ้ย มาต่อว่ะทุกคน ยาฮู มา ถ้าพระจันทร์สีฟ้ามันก็จะแบบว่าเพิ่มตัวคูณไปเรื่อยๆนะเพิ่มทีละหนึ่งละหนึ่งละหนึ่งเนี่ยพระจันทร์สีฟ้าเดี๋ยวทุกคนดูนะในนี้จาก2จะเป็น3จาก3จะเป็น4จาก3จะเป็น4จาก1จะเป็น2นะเดี๋ยวคอยดู อ้าวพระจันทร์คูณ2มาด้วยสีทองนี้ดีนะทุกคนจะเพิ่มให้พระจันทร์ทุกดวงเป็นคูณ2นะเนี่ยดู สีฟ้าคูณไปแล้ว เงินที่เราจะได้จะเอาเบ็ดตรงนี้เป็นตัวตั้งนะทุกคน เราลงเบ็ดเท่าไหร่เห็นป่ะพระจันทร์สีทองทำงานแล้วเนี่ย มันจะสุ่มตัวคูณคูณ2ไปอีก แล้วคูณพวกนี้ก็จะมารวมกันว่าเราได้เท่าไหร่ เนี่ยสีฟ้าจะแบบว่าชาร์จคูณให้ทุกอันเลย แล้วจิ้มให้ทุกอันเป็นคูณเพิ่มไปทีละหนึ่งละหนึ่งละหนึ่งอ่ะถ้าเกิดเรายังหมุนไม่หยุดอ่ะ เนี่ยคูณ3กลายเป็น6เนี่ยดูดิ โคตรเฟี้ยว นี่ก็เพิ่มคูณไปอีก พระจันทร์2อันนี้คอมโบได้โคตรดีทุกคน คอมโบได้แบบว่าแจ่มเลย วิธีการคูณ12คูณ8อู้ถ้ามีหล่นเราก็ได้หมุนเรื่อยๆทุกคนไม่มีหมดอ่ะ ถ้าเกิดมันหล่นให้เราอ่ะ เอาดี เอาดีวะ ถ้ามีพระจันทร์สีแดงมาอีกนะแบบตัวรวมคูณอะผมบอกเลยบันเทิงอะงานเนี้ย ไม่หยุดไม่หย่อนบอกเลยสะใจจัด เต็มจอไปเลยรออะไร ไม่หล่นง่ายๆเว้ย ชาร์จไปถ้ามีพระจันทร์สีแดงมาอีกนะบอกเลยหวานเจี๊ยบ ทุกอย่างเพิ่มคูณนะโอ้โหถ้าเกิดพระจันทร์ทองนี่ไป คูณให้กับคูณ15กลายเป็นคูณ30เลยนะ รวมหมดเป็น188เท่า50 บาทคูณกับ188เท่า กลายเป็น 9,400 นะครับทุกคน ประมาณนี้หมาป่า50หมุนอุ้ยหวานเจี๊ยบบอกเลยหวานเจี๊ยบ นะมีการซื้อนะแต่ผมว่าซื้อ เนี่ยน่าจะตันที่เท่าไหร่นะตันที่100นะทุกคน ตันที่100ซื้อ 7,500 นะ ก็จะเป็นแบบว่าเอา100เนี่ย มาลุ้นอีกว่า feature ที่คูณที่เราได้มันจะได้คูณเท่าไหร่อะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันแล้วแต่คนจะตัดสินใจนะ เราขยับ bet กันหน่อยดีกว่ากลายเป็น bet 200ไหมทุกคน เงินละ จัดไป50หมุน มีอีกไหม820คูณ12อุ้ยโบนัสแตกทุกคน 9,800โบนัสแตกเฉย เอ้ามีคูณหล่นมาไหมเนี่ย เฮ้ย เอาว่ะคูณ28ทุกคน 28,000 อุ้ย 33,000 เฮ้ย โบนัสออกเฉย โบนัสออกเฉย หมาป่าแม่งเอาจัด หมาป่าแม่งเอาจัดทุกคนมีอีกไหม เริ่มไม่หล่นแล้ว เริ่มเงียบแล้ว เฮ้ยมีคูณ3ออกมา เฮ้ย คูณ3มีคูณอีกไหมกลายเป็นคูณ8สวยอยู่โบนัส 23,000 ไปอีก แตกข้างนอกก็ดีนะทุกคน แตกฟีเจอร์ก็ดีเหมือนกัน นี่ทุกคนก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเกมหมาป่านะ คลิปนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะทุกคนไม่แนะนำให้ทำตามแต่อย่างใดนะครับ สำหรับใครที่ชอบก็ขอให้กดไลค์กด Subscribe ให้ผมหน่อยนะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมมาทำคลิปแนวนี้ให้ดูนะครับแต่วันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับสำหรับเกมหมาป่าสวัสดีครับ